หลากหลายไหม
ล่างมันโดนหลัง อ๋อพี่น้องเอ้ย อยากประตุน
<laughs> ยิ้ม
เยี่ยม อืม
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องบรรยากาศยามบ่ายๆแล้วตอนนี้กันเนาะ เปิดภาพมากะอยู่เฮือนแม่ตู้คำเพิ่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พอดีมาแกงหน่อไม้เนาะยามเที่ยงกะแกงหน่อไม้ มาแต่ตลาดกะซื้อ อ่าเครื่องแกงหน่อไม้พี่น้องแล้วก็ซื้ออ่าใส่หมูเนาะมาปิ้งตอนนี้ก็กำลังปิ้งเฮาก็เตรียมเครื่องเตรียมของให้อยู่ให้กินหั่นแหละ มื้อนี้ทั้งไงพามีเพิ่นลงมือแกงหน่อไม้เนาะ <laughs> บ่ได้กินหลายมื้อเลยพี่น้องแกงหน่อไม้กะแม่ตู้คำเพิ่นกะ อันเก็บกระเป๋าปูนมาใส่ถ่านเนาะ บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว รถก็จอดไว้ทางนี้ <laughs> ทางไอ้เก่งกะสบายดี
สบายดีเด้
อืมเพิ่นมาเอาอันแนวพวงกระแจเพิ่นบ่
อ
อย่าถึกฝนบ่
การ์ตูน
เออ ไปบัดนี้กะพี่น้อง
ยังเพิ่นตัว
แกงหน่อไม้ทางนั้นกะ บรรยากาศคือฝนสิตกเลยเนาะน้องตุ่นก็มาพี่น้องมื้อนี้กะน้องตุ่นแม่ตู้คำ ไป ว่า แม่ตู้คำเพิ่นก็เก็บกระเป๋า เมื่อใส่ถ่านเนาะ เพราะว่าไปซื้อเพิ่นนี่ก็หน่วยละพันปลายพันหาพี่น้อง พันหาร้อยกีบ โอ้สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ สบายดีน้องตุ่น เลยมาพี่น้องมื้อนี้ก็ <laughs> เก็บกระเป๋าเมื่อใส่ถ่านเนาะแล้วจะสอบไหมเฒ่า
หรือเปล่า
ชิปไปเปล่า
ให้ข้าว
ใครแต่ว่าเพิ่นบ่ตัดเกิ่งเนาะพอดี
ไม่ทาบง
อืมบอกว่าให้ตัด <laughs> เพราะว่าไปหาซื้อกันยาก แม่นเลย อืม กินข้าวเช้าเลยบ่เจ้านะ ยังบ่ อืมทากินแกงหน่อไม้ มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้พี่น้องแล้วก็ปิ้งใส่หมูนำ มื้อวานนี้แม่เฒ่าบ่มาวานนี้ <laughs> กวาดถ่าน ได้ได้กินแซ่บพี่น้องเพิ่นบ่ได้มา อืมสะถ่านเนาะ เออ มีแต่ปูน กระเป๋าปูนนี่ก็หาซื้อนี่ก็โอ้ยบ่ได้อยากได้เนาะบัตรบ่มีก็
ได้ได้บัตร
อืม
มันหาไปเถอะ
แม่นเลย ให้เพิ่นปาดกระเป๋าก่อนพี่น้อง ข้างในพี่ก็
ตาผ่าคน
โอ้
ต้องไปห้องในเรา
อ้ายภามีเพิ่น
ห้องก็วัดปุ๊บ
แกงหน่อไม้สบายดี
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ปิ้งไส้ หมู
เอาเดี๋ยวจักหน่อยเนาะยังอันไหน
ยังบ่ทันโพดพี่น้อง <laughs> อันนี้ปิ้งไส้หมูทางนี้เฮาก็ปิ้งปลาไว้แล้วแล้ว หึ
กะว่า
สิแซ่บบ่แล้วแกงเนี่ย
แซ่บ
ซอยสิซอย
ซื้อซอย
ตัวนั้นนะแหมแล้วเนาะสุกเนี่ยพอดีแหละ มีแต่ว่าเฮาบ่อยากเอาออกอย่ามันเย็น
เออแม่ก็
ถ้ามันเย็นแล้วมันบ่แซ่บ
แซ่บ
ต้องปะไว้ รู้จัก
จักเลย
เคยปิ้งเป็ดใดเฮานะ ไปหาจ้างปิ้งเป็ด
ปีกเป็ดใหม่น้ำ
ใหม่น้ำพร้อม
เสียงน้ำตอนใหม่
เมื่อยใหม่ตัวได้ใหม่ก็เสื่องบ่ให้เห็น
ไม่ไม่วิ่งกับปลาของเนาะ
เอาอีนี่ได้เขาอยากเพิ่นให้เนาะเสื่องว่าได้ตัวได้ใหม่ แกงหน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินหลายมื้อแหละคือสิแซ่บคัก เฮาเฮาก็ซื้ออันใส่หมู เก้าสิบพัน
พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ทางไอ้พามีเพิ่นเป็นคนแกง
ล่างค่ะ
แกงหน่อไม้ไหลเนาะช่วงนี้ก็ฝนตกนี่ ทานค่ะ ทานไม่
ย้อนแนะนำย้อน
ทานไม่เท่าเนาะ
ใส่จะย้อนเนี่ย
แบ่งให้แน่
อืม
แม่กระแจรถคนอยู่สายบรรทองให้คนแหละ
เห็นบ่
น่าหลุดเข้าไป
เออ
กระแจรถคนไปใส่ค่ะ
แม่นในรถนะบ่เบิ่งดู
เขาบอกแบ่งมาเลยเด้อ
อืม อยู่ในรถหั่นแหละเบิ่ง อันนี้สิเป็นมันเนาะ
เอามาให้แน่เอาเอาแบ่งค่ะ
แกงขายหลายแสนเติบเลยนี่
แกงขาย
ต้นหมู
โอ้ย
ได้
ไว้ให้ลูกสาวเจ้าพ่อ
ไปใส่แล้ว
ลูกสาวจะไปใส่เลย
พาปูนก่อน
โอ้น้ำก็เอาเจาะคักเลย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ไก่เลยเครียดแบบ
เดี๋ยวผดๆนี่แห้งคัก
พักไว้ก่อน
น้องตุนกะ
ข้าวน้ำตาลมื้อนี้
มื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง
โอ้สของเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างสัตว์เนื้อมาขนาด
<laughs> ทางนี้เพิ่นก็เทพื้นพี่น้องป้าที่โต เทวางเช้านี่แหละเนาะ กำลังสิแห้ง ว่านี่ก็มาเฮ็ดกินอยู่ในแต่ว่าเพิ่นเทพื้นแล้วก็ปะให้มันแห้งให้มันแข็งแล้วก่อนจังว่า เข้ามาได้เนาะ
แม่
เดี๋ยวมาซองมันก่อน
ตาเดือนนี้ไปขาย
มันแห้งแล้วก็เข้ามาได้คือเก่าพี่น้องสองห้องเพิ่นก็เทเรียบร้อยเนาะข้างใน เททางในแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณมื้ออื่นก็ถือว่าเข้าได้แล้วเนาะมันแห้งคักๆหั้นนะ ควงควงพี่น้องทางในนี่สิเย็นเลย เพราะว่าหลังคาก็สูงหั้นนะ โอ้ เพิ่นหามเตียงหามนั่น หาย้ายเตียงไปกินข้าวทางนั้นเนาะ นั่งกินไก่กันพี่น้องแซ่บ
น้องสูงกว่า
เอาเลยแหละ อยากออกมาอยากออกเลย ไฟเริ่มแห้งแล้ว
อ่าเบิ่งมือกล้องเฮายามมาพี่
สีก็พอดีงาม ใส่ปลาแดกพี่น้องก็แซ่บๆ
เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เต็มหม้อ
อ้าว บ่ได้กินหลายมื้อนี่คือสิคัก ใส่หมูกับสุก
ปลาแดกกับบ่นัวบ่แซ่บแกงหน่อไม้นี่ แกงหน่อไม้ไล่กรุบเอาพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ย่างใส่
ย่างใส่หมู
เนาะตัวไอ้นี่นี่ ดอกละพันมาเลย
ปลาแดกเนาะกินอันนั้นเด้เอาเราจำบ่ เอาไว้จำบ่
แม่นบ่
เป็นภาษามักจำ
อืม ลวกเลยยังสิจับอยู่เนาะ
อ้าวมื้อนี้คักๆปลาแดกก็ซื้อธงสิบพันไว้มาใส่แนวกิน
แป้งเพิ่นสิบ่พอแดก แป้งเพิ่นสิใส่กระปุกใหญ่มาไว้ให้แป้งเอาเองเออ
เป็นเอามาเลย
บ้านเพิ่นมีปลาเนาะพี่น้อง
ใส่มังนัด ใส่มังนัดใส่อันใบมอน
ใบเตยก็ได้เด้อค่ะ
ใบเตย
ใส่เปลือกบักงาดพาของเพิ่น
เห็นเพิ่นมักใส่ยอกฐิน
ใส่หมดเปลือกมัน มันมันอยากออกมันสี มันหวาน
จะว่าปลาแดกตำ
อืม
ปลาแดกตำใส่ยอกฐิน
ใส่นอกกระทินก็ได้
กูจะเมื่อหามึงเลยเสียวเอ้ยว่าติบ่
มีกระปูเน่าใส่ให้ค่ะ
น้ำ
กระปูเน่า
โอ้ยอยากมาก็มาบ่
ว่าข้าวเปลือกปลาแดกกระปุนเอา
กระปูเน่าทางบ้านเฮา โอ้ยประเทศตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่เลยอันนี้
พออยู่ ใส่เกลือนำเด้อ
พออยู่ดอกเพราะว่าอ้ายเด้ปลาแดกมันตัวใหญ่แล้วอ้ายก็เลยอันตองเอา เอาไปงัวมาให้เฮาหน่อยเด้อ
อ่า ก็ ปิ้งไส้หมู สีงามอ่องตอง แดงคักขนาด
เอาบ่เฮาสิไปเฮ็ดกินให้ใจอยู่ปานบ้านแม่บิ่งบ่พอ
อืม
เจ้าสิจ้างเขาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือน
มันบอกว่าไปเมื่อไหร่แล้ว ก็ก็มานอนทาไปพี่เลย มันก็มาแต่มึงนอก
บ่
แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมู คักขนาด
นี่จ้ะ
โคตรเลยเนาะโอ้
นี่นี่
โอ้
แกงนัวแล้วจ้ะ
พี่น้อง อ๋อ หัวพี่ลุงรอนำ ว่าแซ่บเนาะตอนเที่ยงมาได้ไม่บิ่งเด้อ
ลูกโดด
มาเลยมาเลย ย่างใส่กับผ้าค่ะบ่ค่อยใส่
บ่พอพริกแล้วบ่
บ่ใส่น้ำตาลหลายเลยเป็นสี ใส่น้ำตาลแล้วสีดำ
โต
อ๋อโอ้พี่น้องเอ้ย มาเผ็ดรอเนาะกู
ใส่เพชรล้อเพื่อผู้อยากกัดเนาะ
แกงหน่อไม้ แซ่บขนาด
กินใส่พี่น้อง อายทวนทวน พอดีสัน
สองพี่น้องมื้อนี้เป็นเชฟพี่น้องเอ้ย
แม่
เชฟกระทะอย่างกระทะดำ
กระทะดำ
เชฟเชฟบ่แม่นเชฟโปรเล็กเด้เนาะ
แกงหน่อไม้เข้ากันได้กับปีใส่
แม่น
พริกนี่เด้อตัวทั้งแดงๆ
อีกแล้วนะ ไปหาห่วงซีมได้ผู้วงไปบาท
เป็นโลบ่ได้พี่น้องอันนี้ก็มาปิ้งกินน้ำกันเนาะ
กินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
โลละ โลละเก้าสิบพันกีบ
น้อยแล้วมันจะขาด
ร้อยกว่าบาท
มันไม่น้อยมันคุ้มค่าแล้ว
นี่ ถือว่าได้หลายได้
เสียงปรับแก
ตอนนี้
นัวกระดอกเอาปลาแดกลงอีกก่อน
โรดง่าย
ปลาแดก นัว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 ขัดนัวแห้ง
มันไม่ใช่
เอาหูปริมาณพี่น้องเอ้ยว่าเขาเห็ดกินซ้ำนี่นี่ปลาแดกไปซ้ำนี่ซ้ำนี่นะ เอาปลาแดกใส่นี่มันแซ่บเลยบ่ปรุงหยังเพิ่ม
มันลุกมากเลย
แกงหน่อไม้ค่ะปรุงปลาแดกหน่อยนึง
ตอนเช้า จอยกูพัดเครื่องเลย
นอลาตี
เนี่ย ครับครับ
มันลุกหมด
เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ปลาแดกดิบเด้ปลาแดกเขาอันนั้นมา
พอสำนี้เนาะ
เขาเห็ดเองพี่น้องเอ้ย
ไปซอยเลย
มีแต่
ปลาแดกเขาเห็ดเองเขาบ่ได้อัน
ยังแต่ตอนบ่ทันสุกนะ
ตอนผมเนาะเป็นของที่
ไปเอาจานมา
หมอกระทะหัวละรถมันตู้ละเลย
ขาว
อันนั้น
เอาไปเด็ก ไปบ่แม่นจาน
ประเด็นคือจาน
เปล่าพี่แพ้
โอเค
ได้
แล้วมึงจะไฟเมื่อมึงจะมาเนี่ย
เราสิเอาไปไปซอยเลยเนาะไปหั่น
เมื่อแล้วมึงเป็นหมอเป็นเป็นเลย มาเรื่องว่า
ให้บอกเก่งเอาสอดให้เราตีก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้มันยังบ่แห้งปานใด
เรียบร้อย เรื่องแล้วปะ
มีจะเอาไปนั่นเลย
แห้งบ่ทันตอนเอาผักกระแยงใส่ทำ
อืม อืม
มาเด้อแม่บิ้งเด้อแม่บิ้งประเภท
แม่น
มันนอนสวัสดิ์ไว้สิฟันตาย
อ่าแม่กับพ่อในตอนนี้เที่ยงพี่น้องเอ้ยคือสิแม่นเที่ยงกลางเว้น
นอนสิ โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยบาดนี้
โยเสิร์ฟได้เพื่อ
อ่ะ
อ๋อต่อโยแล้วยังพดบอกเบกบอกเบก
มาพี่เลยก็ได้
ไปน้องสาว
มาซอย ใส่พี่น้องหั่น
<laughs>
ซุปแล้ว
ซอย
ปลาจุ
ซอยใส่หมู
ฮ้อน แต่ว่าเอามาซอยตัวนี้เลย
อ่ะจัดเป็นระเบียบวินัยพี่น้องเอ้ย
ห่อนนี้เลย
เรียบร้อยบาทนี้ ก็จะมีฝูงบินต่ำแน่เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นธรรมชาติ ของ บ้านๆเฮา
กรอบคักๆเนาะ
ขึ้นมาไปประหลาดไปขึ้นไป
มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเนาะ เข้ากันดีดอก อืม น้ำมันมันทางใน เพื่อคือสิสุกเลยเนาะ
โอ้บ่ถ้วยนะ
ไปเห็นยังบ้าคืนนี้
ไหวบ่ตักแกงหน่อไม้บ่เอามาอีกก็ได้
มาเติมกันเลยเนาะ
ถ้าบ่พอก็
อะไรสิ บอกเบิร์เท่านี้บอกคือบอกไปหามาเองไป
ยังดิ
ไปหามาไปแหละ ความห่อนก่อนความเมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งคอยสิตักเด้อบ่เก่งจะมาอยู่พี่ได้อยู่บ่
อ่าน้องไรพริกนั่นน่ะเด้อ พริกใส่หมูนี่
แจ้งอยู่บ่
ในขี้
แนวคีบเห็นบ่ทางหลังเจ้า
อืมอืมเบิ่งนั่นน่ะ อ้าว เห็นบ่
ตักหลายตัวแล้วก็หลายคน
โอ้ โห ยังเลย อยากประตุน
<laughs> ยิ้ม
เยี่ยม สุกเลยพี่น้อง มาเด้อแม่เด้อแม่บิ้ง มาเด้อแม่รัดเด้อแม่รัดแม่เรือง แม่บุญทวีพ่อมาเด้อ
แกงหน่อไม้
อ๋อเบิ่งแน่
คักคัก พักมาแบ่งเนาะ
มีหัวอีหลอกเลยใส่เนาะพี่แซ่บ
แม่นแห้งคัก
ลำอีหลอกเคยกินบ่แม่ตุ
ย่างอีกตัวนำพวงค่ะเนาะ
เคยกินบ่ลำอีหลอก
เนาะ
เคยกิน
แซ่บได้แต่แกงหน่อไม้ เอามาเลยก็ได้
หอมผักกระแยงเด้กินฮอดบ้านเด้พายุอเมริกากันเนาะ
ตัวมันตัวแหมนะเออตัวนั้นเอาไว้ก่อน
นั่นแหละอ่ะ
มากินเลยเลยพี่น้อง
เอาไปนะ
โอ้ยเถอะ
โอ้ต่อต่อนี่ก็ไปกินแล้วอันนี้ฮะเนาะ
ต่อกะลาแท้เนาะผู้
ต่อกระลายเลยเนาะ
ใกล้ป่า
ถึงหนังพุทธะหนังไทย
แต่ว่าห้างอยู่แถวป่านี่ละ ได้กิน เฮ็ดของกินออกมาตอบ
มันนี่อาหารสองเยือง สองอย่าง นะ ตักอีหละคำแพง ใส่หมูก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาก็ได้สามถ้วยเลย
พอก่อนบ่
เอา
จะหน่อยจังตักอีกเนาะหล่ะเนาะ
กินแต่
นี่
ต่อเนาะ
มันนิด
เอาไว้ก่อน
ครับสบายนี่
เออเอาไป
โอเค
อืม
มาเด้อมาเด้อ
จะมาบกระคำแพงเป็นหูเนี่ยมาอืม
อืม
โอ้ปลาเขาใหญ่อยู่เฮา
นักบ้านหลานเด้อไม่ทำเบี้ยนจะบ่สร้างก็ได้เนี่ยมาพี่แม่
อืม
ได้อยู่
ยัง
นี่
มา
ไงล่ะแม่
เล็บตก
ได้กินข้าวได้พี่น้องเด้
ท่อลงหาไหม
อ พาข้าวสามัคคี
ดิตรงนู้นอยู่วะ
ยกเท่านั้นไงแห่แห่นี้ที่เพาะนี่
มาเด้อมาเด้อมือกล้องแล้วกินบ่ได้เนาะละตี
กินได้อยู่ค่ะกินก่อนโลดเพราะว่าหาก็กินกินนี้
พ่อกินข้าวน้ำคือ
โอ้ ป้าแซ่บไปเลยพี่น้องเลย
แซ่บบ่
แซ่บ
ตีมือกลอง
เอาข้าวได้
แบบร้านเชิญลงมา
น้ำมาเบียน
มา
อืม
แซ่บดี
แซ่บบ่
กินแล้วบ่คือว่าแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บกินแล้วที่สุดมือ
แซ่บพอดีแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ซิมมันก่อนใส่คือว่านัวแท้ ไปทางค่ำว่าเอือบมัน
น้ำ พอครับ
เอา
บ่ได้ฮัดสองเส้นนั่งก็ได้
ระวัง
ไงจะล้างเลย
เอามาในเรื่องของไอ้ตกเด้อ
บอล <coughs> มีปัญหาเข้า
อืม
เวลาแขก
ให้อีกได้
ได้อยู่
ลูกปูลงเนาะ
เนี่ยไม่
ให้เปลี่ยน
แซ่บแซ่บ
มันท่องแบบนี้จังล่ะ
อ่า
จะนั่งมาแบบนี้เสื่องประธานลาตีปินหน้าให้
อืม
อืมเดี๋ยวแหล่ยับไปพุ่นให้เปลี่ยนยับไปพี่
มันบ่เคยหนังอันไหนมันหนังบ่ได้นะคะ ได้สัญญาอยู่
ไงหลังบ่
มันบ่เคยหนัง
ใจว่าอยากนอนนั่งเหยียดเทิง
เคยนำสมอง
ไม่หนังสมอง
เดี๋ยวเขาเขาว่าตัวนี้ นั่งที่ไงหลัง นั่งหลังนั่งปะ
เฮ้ยมัน
<laughs> ยับเข้าได้ยับเข้าได้
เนี่ยคนนับบอก
ตอนกินข้าวกับเบียดแดจังน้อย
ไป
เอาไปใส่นะฮะ
ตอนเบียดยับออก
ว่า นี่เนี่ย
อืมมันเปลี่ยนใจมันกับตอนมือของเองเนี่ย
เนี่ยอยากได้
หมา
มีสองโต้เลยแหละมันไปแต่ตัวหนึ่งกินนะฮะ
ตาสุดกินเลย
เอาแต่แม่เจ้ายังบ่หลาบบ่ตัวมันเฮ็ดจ้ะ
ตาละ
มาเอื้อคือนอนหัวฮะ
ที่อันนั้นยับไปหาก่อนเลย
โอ้ย ไปฟังลังตัดหัวหัว
เครื่องโตเนาะ
พอ
อืม
ไปอีกบ่บ่อนเก่านะ
มีแล้วมีคนอยู่
อืม
เสียบบ่ ฟังที่เสียบ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแกงใหม่เนาะ
อืมกินแบบกันเองเนาะ แบบกันเองนะพี่น้อง
อ้าวมาอีกแล้ว
อืม
บ่ได้บ่สู้มันก็แล้วเนาะ
ผมแม่นมาอีกแล้วแก้วแก่นศรัทธาเลยเนาะ ถึงแล้วเนาะ
มาอีกแล้วไป
ต่อบ่
ต่อนี่เฮ็ดกับมันแท้ คือกินไข่ก็บ่แล้วข่อย นี่ก็ถึงไว้ฮะ
โอ้เปลี่ยนเอ้ยย่านเด้อ
โอ้ยลุงเปลี่ยนก็ได้ จะน้อยมันฝาดตุบ
อืม
อย่ามันมาตอบ
ตอนเราก็บ่เห็นมัน
เขาว่ามันมีห้างแถวนี้เด้อ
แล้วนี่แล้ว
มัน
ระวัง
มันใกล้ป่าโพด
ป่าเด้อ ลมได้ต่อกลุ่มได้
บ่ บ่แม่นต่อคุ้มนี่ต่อ
ต่อห้าง
ต่อห้างนี่ ต่อตุก
ยามมาบ่
ต่อคุ้ม
เราจะได้มีแฮงเด้อ
แม่บักใหญ่แล้วเนาะ
เอ
คนกันการมันยาเฮ็ดโลดบักหา
เอาจะหาพื้นนี่
ถ้าบวกมันเลยนะ
นี่อยู่ในหันจะมันมาคือ
ไม่บวกเลยดีกว่า
จับพื้น
น้องชายอันน่ะบวกแล้ว
กำเดี๋ยวนะลูก
เอามือบวกก
กำแล้วก็ตุบมันลง
มันจับสินจับยังไงตีง่ายอยู่
ำเบื้องเดียวบ่เปลี่ยนเจ้ากับเจ้าแหละ
มันคนละเรื่อง ทางกินเบอร์ได้
ลูกก็สองคนแห้งสายหมด ก็เจ้าแห้งสายยามมันดินมันจับเป็นมือสาย
มาตรงตูจับ
โอ้ยสมัครกินไก่หูเคยรังเจ้าเลย
จะเอามือนะเอาลูก
ผมไปทำเราเนาะแค่หนึ่งใครบนบอกโอ้ ตัวนี้เราสิหายังไง
ร้อยหนึ่งนะ
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง
แซ่บๆปลาเถอะ
อยากมืดหน่อยหนึงเนาะ
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อพวก
อิ่มเลย
เถอะ
คนตาแกงน้องใหม่มันลงมาเพิ่มอีก
เอาแต่ตอนเนาะ
น้ำน้ำบ่เอาตอนใหญ่เอาตอนตอนน้อยๆอิ่มเลยพี่น้องบานนี้กันเนาะกินข้าวสามัคคี
เอาใหม่เนาะ เอาน้ำนะ
ตัวนี้นอกเขาใส่
มีแกงหน่อไม้ไหลพี่น้องแล้วก็ย่างใส่หมูเนาะ จังใดกะสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องให้เพิ่นกินก่อน
กินให้เบิ่งหน่อยเนาะ
ทางนั้นก็ กำลังแซ่บ <laughs> โดยคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยสบายดีเด้อ
จะแพง สบายดี
โอ้